กราบสวัสดีนะ เอฟ ซีที่เคารพรัก
เราก็เดินทางมาถึงเนาะก็พักผ่อนหย่อนใจนะฮะ
นะ
เดินก็ไอ้สำนึกที่ที่คนเรียกผมนะ
ที่ ก็
ไปไหน
แกงเมี่ยงเนาะแม่ต่อยก็ทำ
<coughs>
เมี่ยงนะฮะแต่ผมกินไม่ได้เป็น
นี่นะ เอฟ ซี แม่มันตอยก็รู้สึกว่า
ดอง ผมจะไม่กินของดองนะ
นี่นะ เอฟ ซี กำเงินไว้หนึ่งพันบาทนะฮะ
เฮ้ย
ผมก็เลย
ไปกำเงินนะฮะดี
รีบ
ใช่ใช่ก็มี
ตั้งคลิปเลย
เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะ
ฮะ
ใช่
เอฟ ซีใจดีท่านหนึ่ง
ใช่อย่าบอกนะอาหารอาหลง
หมดหรือยังอาหารอาหลงนะ
อ๋อ
พ่อมาต่อยยังไม่ได้กินกับอาหลงเลยนะ
ใช่
มันเหลือไก่อยู่เอาไว้ให้อยู่
โครงไก่บ่
โครงไก่ใช่
กระดูก
โค้งโค้งโค้ง
โอโอเคโอเค
โครงไก่ได้อยู่
แซ่บอยู่เลยเนาะทอดเนาะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
อร่อยอยู่เมื่อเช้าผมก็กินแล้ว
มีเอฟ ซี ใจดีท่านหนึ่งนะไลน์มาบอกว่าให้ค่ารถไถพี่ไทโซ่
อืมวันนั้นใช่ไหม
อืม
ใช
อ๋อวันวันที่ไป่
นะ
อ๋อ
ดัน
วันไหน
โอ้โอ้โอ
วันนั้นเนาะ วันนั้นวัน้นั้น
วันที่
วันนั้น <laughs> วันนั้นคือ
ไป
วันนั้น
ปรับหน้าดินปรับ
ปรับพื้นที่
ปรับสนคติ
พื้นที่
อ๋อ
บ้านยายพร
ไม่ใช
อ๋อ
่ ปรับพื้นที่บ้านยายพร
ปรับพื้นที่วันนั้น
ใช่
เพื่อนให้เท่าไหร่
นะ มี เอฟ ซี ใจดี
ห้าร้อยบาทค่าน้ำมัน
อืม
โอเค
ค่าน้ำมันห้าร้อยบาท
แล้วก็ให้ค่าอาหารทีมสี่สหายอีกห้าร้อยบาท
โอ้ขอบคุณมากมากครับผม
โอ้
พี่ไดโซ่แลกมานะ
ฮะ ไอ้เลยผมหมดเลย
ฮะ เอาหันไป
เออครับ
นะ
จำชื่อ เอฟ ซี ไม่ได้แล้วแหละนะเป็น
ฮะ
ครับผมครับ
เอฟ ซี ใจดีนะคะ
ครับผม
ค่าน้ำมันรถพี่ไทโซ่นะ
ขอบคุณมากมาย
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาจับไมค์ก่อนไม่ทัน
ครับครับ
เขาบอกว่าจับ
โอ้ไม่ครับเลยนะโอเค
มันมืดจังเลย
คนมืดนะ
อ่ะ
หมุนไหม
มองไม่เห็นอะไรเลย
อืม โอเคนะ
เนาะอ่ะ
ครับ
ยิ้มยิ้มยิ้ม
ค่ะ
คร
อ่า
มอบัให้แล้วนะครับผม
บ เฮ้ยมาทำช้อนเลยช้อนเลย
ให้ ค่าน้ำ
ให้พี่บ่าวโซ่เนาะแล้วก็ค่า
ช้อนป่ะช้อนป่ะ
ก่อน
อาหาร
ช้อนป่ะ
ทอนเสีย
ค่าน้ำมันรถนะพี่
โอเคครับผมครับ
อ่ะ
ครับผมขอบมากมายนะครับผม
ค่ะ
พี่น้อง
อ่ะ
ตักเนี่ยตักเนี่ย
ไอ้
ก็เราส่งมอบแล้วนะครับผม
นี่อะไรอะไรเนี่ย
อ่ะก็ให้ค่าน้ำมันรถบ่าวเทโซ่เนาะวันนั้นนะ เอฟ ซี โอ้ อาหลงน่าสงสารฮะเดี๋ยวไปเอาอาหลงเข้าไปในร่มก่อน
พี่เอกพี่เอกหนูเห็นพี่เอกนั่งอยู่กับหนูเห็นแฟนพี่เอกนั่งอยู่กับผู้บ่าว
นะ
เดี๋ยว
รถเก๋งอีกแล้วเนาะ
รถเก๋ง
หลง
ป้ายแดงนะ
ทำไมมานอนตากแดดล่ะหลง
ขอตังค์ห้าร้อยหนึ่ง เอาค่ารถให้เขา
อะลงมาเร็ว มันร้อนแล้วเนี่ยมันนั่งห่มผ้าอยู่มาลงมา อืมหมานี่
กินให้มันหมดแล้วหนูแช่ไว้
โอ้ยหมดแล้ว
เอา ปรับปูทำไมมาไว้แบบนี้
เดี๋ยวกินเถอะกินเลย กิน
เดี๋ยวรถเข้าร่มก่อนนะเอฟ
ก็เอาไปใส่ตู้เย็นนี่
ซี ก็ให้ค่ากับข้าวพี่บ่าวเทโซ่นะ เอฟ ซี
ไม่ใส่ก็ได้แต่มันเย็นเรา
นี่อันนี้เจ้าคนแก่
มาแก่ใส่
เหมือนฟันจะหลุด
ต้องหาไก่มาต้มเนาะ
แกงแกง
แกงบ่ใส่พวกแกงนะฮะ แล้วเอ่อเสื้อ ของผมน่ะไซส์ไซส์
เสื้อเบอร์ L เหลือไหมใน
L เหลือไหม ของผมหมด เอ็กซ์ แอล ก็หมด
หมดเลยบ่
อืม
หมดเลย
โอเคเดี๋ยวจะเรียนเชิญไปดูเอา
จะได้
อ่า
ว่า
ก็จะได้ส่งนะ
ส่งให้เจ้าฝากส่งเลยนะฝากเจ้าส่งเลยเนาะ
อืม
อืม
หืม
ได้ไหม
ก็จะไปทางนู้นเหรอ
เออ
เออลอง
จะส่งเลยจะส่งเลยเพราะว่ามี เอฟ ซีเอ่อสั่งให้โกโกไลท์กับน้องปอน
อืม โอ้แจ๋ว
ว่าจะส่งแต่วันนั้นแหละแต่ว่ามันไม่มี
อ๋อ
มันหมดเหลือแต่ไซส์ S
ข่าวดีนะ เอฟซี
ไซส์ S นี่ ไม่ได้ขายเลย เพราะว่า
ข่าวดีซ้อนข่าว
เดี๋ยว
อ่า
ดีแล้วนะครับเอฟ
รถหนุ่มใส่เองนอนเนาะ
ซีนะ มี เอฟ ซี สั่งเสื้อให้กับโกโก้ไลท์กับน้องปอนด้วยเนาะโอ้โหขอบคุณมากๆครับผมนะ
จะเหลือไหมล่ะ เอ่อเสื้อของเรานี่ทั้งหมดนี่ ยังไม่รวบรวมเนาะว่ามันเหลือกี่ตัวนะครับ
อืม
เพราะว่าจะได้สั่ง
เดี๋ยวไม่รวบหรอก
นู่นนะฮะ
ในรถใหม่
แม่มาต่อยกำลังไปหาไส้อยู่นะ
เดี๋ยวก็จะ
อืม
เอฟ ซี เนาะ
รวบรวมแล้วก็มานับ
ไปหาเลือกอยู่
โอ้หลอด
ว่า
ว่ามีไซส์ตรงนั้นไหมฮะนะ
ไฟบ้านผมนี่ มันตรงเตงดีเนาะ
มีไหมเอ่ย
นี่อันนี้ส่งให้ใครแม่
นี่ปอนกับเก้านะเดี๋ยวทั้งสองเลย
โอ้ปอนกับเก้า
ปอน
น้องปอนเนี่ยน่าจะเบอร์ S น้องก้าวเนี่ยน่าจะเป็น เอส เอส เล็กสุด
โอ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่เขาตัวเล็กนะสองคนนี้ก็ผอม
มันจะประชดยังไงก็ไม่รู้
ใช
เขามี่ไส้ไหมถ้า เอส เอส ขนาดนั้นเนี่ย
ถ้า เอส เอส นะไม่มีไส้ไม่มีพุงแล้ว
เขามีกระเพาะเปล่า
เอส เอส เนี่ยประมาณสองฝ่ามือนี่แหละ
ของเรามาครบทีมก็
อ่า
มันก้นหรือว่าอะไรนั่นน่ะ
มีขนาด
เอวอ่ะเอวอ่ะเขาเรียกอะไรกันอัน
โอ้ย
เนี่ย
ทรายอ่ะนาฬิกาทราย
โอ้ย
เอว
หุ่นนาฬิกาทรายเอาอยู่ยะ
อืม แต่ผมดูแล้วหุ่นตาลนะต้นตาล
คุณป่าเขาไปเรื่อยเปื่อยนะแอปในนี่นะ
อ่ะโอเคนะ เอฟ ซี
อ่านี่แม่
นะ ก็เป็นข่าวดีนะฮะ
ต่อยนะฮะก็
เดี๋ยวผมก็จะไปจัดส่งเนาะ
กำลังจะเตรียมแพ็คเสื้อให้กับนะ น้องปอนเนาะ
ส่งเลย
น้องปอนกับน้องกล้าวนะเอฟซี
ก็น้องเก้านะครับโกโก้ไลท์เนาะขอบคุณนะครับ เอฟ ซี นะครับที่สั่งเสื้อให้น้องปอน
อ่า
ก็
ยังไงก็
พี่หนูก็เอามา
รวมทั้ง
ฝาก
ฮะ
เอฟ ซี
ไว้เท่านี้นะครับผม
ในไลน์ในเว็บ
สวัสดีครับ